Ouais, oui, oui, c'est ça. En fait, ils sont privatifs, mais euh, voilà, c'est euh, comme les balcons, euh, voilà, c'est comme les balcons dans les instituts, comme ça, voilà. On va pas construire. Même des plantations. Oui, mais ça, c'est. Oui, on peut pas avoir beaucoup de fenêtres. Oh, oui, c'est c'est un, c'est un pic local ou c'est un
สวัสดีจ้าพี่น้องสบายดีบ่สุขสุขคนเด้อค่ะเด้อ เป็นไดน้อปีใหม่ แล้วกินข้าวไหม้ปลามันแล้วเรียบร้อยแล้วนะสำบายดีบ่สุขคนบ่เนาะค่ะเนาะ ผู้ทุกข์ใจก็ทุกข์ใจนะคะผู้บ่ทุกข์ใจก็ร่าเริงเนาะค่ะเนาะ <laughs> ผ่านไปแล้วนะคะนะก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีนะคะเนาะแต่บางคนก็คือว่าล่ะ ถึงวางถึงข้าวก็ได้หยุดได้พักเนาะค่ะ <laughs> ได้หยุดได้ไปได้มานะคะเนาะชีวิตคนเฮามันก็บ่แน่นอนคือว่าล่ะนะคะเนาะ อ้าวสุคนผ่านไปด้วยดีแล้วก็ขอให้โชคดีตลอดไปเด้อค่ะมื้อนี้สิพามากินเผือกกินมันเด้อค่ะมื้อนี้ กินแต่เนื้อแต่เอ่อกินแต่เนื้อแต่ปูแต่ไก่แต่ปลาหลายสิพามากินมันมื้อนี้ <laughs> สิพามากินเผือกกินมันจ้ามื้อนี้สิเฮ็ดกับข้าวนะคะเฮ็ดกับข้าวกินเผือกกินมัน มื้อนี้กินอาหาร หยังก็เพิ่นเอิ้นจะโปงอีปุ่นบ่ <laughs> กินอาหารกินแหน่น้อยหนึ่งค่ะ พิซซ่าดินค่ะ <laughs> กินปลากระป๋องค่ะกินปลากระป๋อง กับไข่ต้มนะปลากระป๋องกับไข่ต้มกับข้าวเก่าข้าวสวยร้อนๆนะคะเนาะ อาสิให้เบิ่งกินเผือกกินมันเนาะค่ะเนาะ กินเผือกกินมัน อืม สามสี่คนเนาะค่ะสี่คนกินปลากระป๋องสามกระป๋องนะคะแล้วก็ ไข่ต้มนี่ล่ะค่ะมื้อแลงเนาะค่ะเนาะก็สินึ่งมันนี่นึ่งมันฝรั่งเนาะค่ะนึ่งมันปอมเดอแต กับนึ่งมัน บ้านเรานั่นล่ะค่ะมันหัวมันแก้วบ่ แล้วก็สินึ่งใส่แครอทแหน่น้อยหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็หอมซอยเฮ็ดยำ ยำเด้อซาดินเนาะค่ะเนาะ อันนี้เราก็สิได้เอา อ่าปอกมันไปนึ่งนะคะ ปอกมันไปนึ่ง นึ่งหม้อนึ่งเราก็เดือดแล้วเด้ค่ะ ร้อนแล้วค่ะ ร้อนแล้ว นะคะเนาะ เดี๋ยวเราก็สิปอกมันอ่า ไปใส่หม้อนึ่งนะคะข้าวก็ข้าวกำลังหุงจ้ะ อ่าสิพาปอกมันเด้อค่ะเด้อ ห้องครัวก็น้อยน้อย ห้องครัวบ่กว้าง อยู่ไปตามมีตามเกิดนี่ล่ะพี่น้องเนาะ ปอกนึ่ง เป็นแทนสลัดจ้ะ นึ่งกินแทนสลัด กินกับยำเอ่อ เอ่อยำเด้อ ปลากระป๋องจ้ะยำปลากระป๋องกินกับไข่ต้มข้าวสวยร้อนร้อน อาหารเบาๆจ้ะ <laughs> ก็ยามมื้อแลงกินแต่เนื้อแต่หยังหลายก็ ยามมื้อ วันกินเนื้อกินหยังก็ยังดีนะคะเนาะแต่ว่ายามแลงกินเนื้อหลายก็ หนักท้องอ้วนเฮ็ดให้อ้วนนะคะ <laughs> กินเบาๆยามมื้อแลงเนาะค่ะ กินพวกผักกินอาหารเบาๆ บ่แม่นว่าขี้ถี่ดอกจ้า บ่แม่นว่าประหยัดกินดอกจ้า กินก็ กินหลายก็ ลดลดแหน่ <laughs> กินมันกินก็มันก็ส่ำข้าวเนาะค่ะ คิดฮอดบ้านเราเนาะค่ะเนาะ กินมัน นึ่งมัน นึ่งร้อนร้อนพ่อแม่แต่น้อยนะจ้ะเนาะ จำได้นะคะ หมกมันใส่ขี้เถ้าเนาะค่ะ หมกมันใส่ขี้เถ้า แล้วก็ข้าวสุกร้อนร้อนนะคะ ปอกมันบ่ายใส่คำข้าวนะจ๊ะ แล้วเจียวโรยน้อยหนึ่ง แม่เพิ่นเฮ็ดให้กินนะจ๊ะ พ่อเพิ่นเฮ็ดให้กิน พ่อแม่เพิ่นเฮ็ดให้กิน บ่ายมัน บ่ายปั้นข้าวเหนียว ใส่ยัดมันเพิ่นว่า แล้วก็ใส่เกลือน้อยหนึ่งพอมันมันหวานหวานนะคะ โอ้ กินแก้ว กินแล้วคาบข้าวเด้อจ้าพี่น้อง บ่มีแนวกินก็กินข้าวบ่ายมันก็แล้วคาบข้าวอยู่เด้จ้า ปอกเปลือกแล้วเราก็ ล้างนะจ๊ะ ล้างแล้วเราก็ ไปนึ่งนะคะ นึ่งมันสุกเราก็เฮ็ดยำปลากระป๋องเสร็จพอดีนะจ๊ะ เฮ็ดเสร็จแล้วเราก็ ลูกหลานมาเราก็กินนำกันแล้วคาบหนึ่งไปนะจ๊ะ กินแล้วคาบหนึ่งไป มื้อหน้าก็หากินใหม่ <laughs> มื้อนี้กินเยอะกินหมดกินหมดไปแล้วก็แล้วไป มื้อหน้าก็หากินใหม่นะจ๊ะ หากิน บ่ง่ายคือบ้านเราดอกจ้ะ บ่มีเงินก็บ่ได้กินคือว่านั่นล่ะ บ้านเราบ่มีเงินเราก็ปลูกไว้นำไร่นำไร่นำสวนเนาะค่ะ ปูปลาก็อยู่นำทุ่งนำนาเนาะ ผู้เพิ่นมีปูมีปลาเพิ่นก็ได้กินเนาะจ้ะ ผู้บ่มีก็มีแต่หาเงินซื้อกิน หาบ่เป็น หว่าน แหใส่เบ็ดตก ปลาก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะจ้ะ ก็หาแต่เงินซื้อกิน ลูกชาวนาอยู่จ้ะ แต่ว่าเฮ็ดนาบ่เป็น มีนาอยู่จ้ะ มีบ้านอยู่จ้ะ มีไร่มีสวน พ่อแม่ปันให้เจ้าของก็ไปซื้อไว้แหน่นะจ้ะ เฮ็ดบ่เป็นดอกจ้า รับสารภาพเลย ยอมรับสารภาพว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่เป็น เฮ็ดตามก้นเพิ่นได้อยู่ ย่างตามก้นเฮ็ดตามก้นเพิ่นได้อยู่ แต่ปักต้นข้าวมีแต่ล้มกับเซคือว่าหั้นล่ะ เพิ่นพาไปดำไร่ดำนา ดำบ่เป็นจ้ะพี่น้อง ดำก็คอกหักคอข้าวบ่เพิ่นว่า คลองใดข้อยดำนี่ล้มเบิดบ่ได้ขึ้นดอก <laughs> เพิ่นก็ได้ไปสามคือเก่าจ้ะพี่น้อง นาก็ไปซื้อไว้อยู่ ก็ไปเฮ็ดบ่เป็นจ้ะพี่น้อง เฮ็ดบ่เป็น ย่างนำก้นเพิ่น แต่น้อยพ่อแม่พาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ย่างแต่นำก้นคาดเก็บขี้ปลาคาดนั่น เก็บปลาคาด อ่า อิหยังเกาะเพิ่นว่าเก็บ เก็บ เอ่อ เก็บปลา นา นา คาดนา ดำนาเก็บปลาคา คาดอิหยังเกาะเพิ่นเอิ้น <laughs> ว่าแล้วพ่อแม่เลี้ยงให้สนุกโพด บ่รู้จักคุณค่านะคะ ยอมรับอยู่จ้ะ <laughs> ยอมรับอยู่ เฮ็ดเป็นกระจ๊อกกระแจ๊ก บ่พอเป็น บ่ บ่พอสิเป็นก้าวเพิ่นว่านะจ้ะ เฮ็ดหยังก็บ่พอสิเป็นก้าวเพิ่นว่า เฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ เราเคยเฮ็ดอันใดเราก็เฮ็ดแต่อันนั้นล่ะ หยิบผ้าก็หยิบแต่ผ้านะจ้ะพี่น้อง หน้าที่ใดเราถนัดเราก็เฮ็ดแต่อันนั้นนะจ้ะพี่น้อง หน้าที่ใดเราบ่ถนัดเราก็บ่ถนัดเฮ็ด ลำบากอยู่แล้วจ้ะพี่น้อง เฒ่าแล้วเด้บัดนี้ เฒ่าแล้ว ผู้เพิ่นหาให้กินเพิ่นก็หาให้กินอยู่ แต่ว่าก็ช่วยกันประหยัดนะจ๊ะ สิกินฟุ่มเฟือยหลายก็อนาคตทางหน้าเราเบิ่งบ่เห็นมองบ่เห็นนะจ๊ะพี่น้อง กินประหยัดแหน่หน่อยหนึ่ง อันใดแซ่บเราก็รู้จักว่าแซ่บอยู่นะจ๊ะ อืม นึ่งมันนึ่งนี่ล่ะ กินมื้อแลงนี่กินกับปลากระป๋องกับ อ่า ต้มไข่นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง อ่า เฮ็ดไปนี่ล่ะ กินไปนี่ล่ะ กินไปซ้ำซ่านอนหลับพอนอนหลับ <laughs> ตื่นขึ้นมาหากินใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง กินแซ่บทุกคาบหลายกะ เอาไว้กินมื้อหน้าแหน่คาบใดแซ่บนะจ๊ะพี่น้อง โอ้ได้หลายเติบเด้ หนึ่งมัน อ่ะ นี่หัวบักใหญ่นี่ ปอกเปลือกออกแล้ว เสียงบ่ค่อยดังจ้ะ ฟังอ่าจักหูเพิ่นได้ยินบ่ได้ยิน ได้ยินบ่ได้ยินเว้าค่อยจ้ะ เว้าเสียงค่อยโพด หนึ่งมันจ้ะหนึ่งมันพา พาไปหนึ่ง หนึ่งมันหนึ่งเผือก ซื้อมากินอยู่เรื่อยจ้ะเผือกมันก็ได้ เพราะว่ามันหน้าฤดูของมันมันหวานดีหัวมันหัวเผือกมันหวานดี เนื้อมันแน่นดี เนื้อมันแน่นดี หนึ่งกินกะหวาน เป็นของหวานไปในตัวจ้ะ อ่ะเอาไปล้างก็ได้จ้ะเด้อ เอาไปล้างกัน เอามานึ่งก็ประมาณสามสิบนาทีก็ได้กินแล้วจ้ะ หนึ่ง หนึ่งมันหนึ่งแครอท นะคะสามสิบนาทีก็ได้กินแล้วจ้ะ อันนี้จะไปเตรียมเฮ็ดอ่ายำปลากระป๋องจ้ะ หั่นหอมหัวแดง ใส่ขิงนำจ้าใส่ขิงนำ ขิงยังพอแล้วมาซอยมาล้างอะ ใส่ขิงใส่หัวหอมแดงใส่หัวหอมใหญ่ ใส่พริกนะคะ พริกข้าวคั่วน้อยๆนึงบักนาวนะคะ ใส่พอแล้ว พริกเนาะจ้ะบัดนี้ พริกจ้าพริกพริกจ้าพริก ใส่สองหน่วยพอดีใส่สองหน่วย มะนาว ได้แล้วจ้ะน้ำมะนาว ห้องครัวก็ห้องน้อยน้อย อพาร์ตเมนต์ ผู้ใดมีอพาร์ตเมนต์ก็คือสิรู้จักอยู่ดอกติว่ามันห้องน้อย <laughs> สถานที่บ่กว้างขวาง ถ้าไปอยู่บ้านนอกเราเนาะจ้ะเนาะ บ้านนอกเรา เพิ่นปลดเกษียณแล้วเพิ่นก็สิขายออกไปอยู่บ้านนอกพู้นล่ะพี่น้อง ถ้าไปอยู่นำกันเด้อจ้าเด้อ ไปกินไปเที่ยวไปหัวไปม่วนนำกัน หมักกะหอมไว้ก่อน ให้หอมกับอันนี้มันค่อยบ่แห้ง ใส่สองช้อนพอดี หมักไว้บัดนั้นเราค่อยเอาเกลือลงตื้มน้ำปลา เอาล่ะหมักไว้ก่อนนะจ๊ะ ให้มันมี กลิ่นฉุนแห้งหอม เทิบ อืม จ้ะปลากระป๋อง มาเบิ่งใกล้ๆ อ๋อ ตัด รสบักนาวจ้ะรสบักนาวเป็นตาแซ่บอยู่เดะรสรสนี้ก็ได้ อันนี้รสหมากโอลิฟ นะคะ น้ำมันบางคนก็มักเด้อค่ะ น้ำ น้ำ อ่า ปลากระป๋อง น้ำอยู่ในปลากระป๋อง น้ำมันปลากระป๋อง เพิ่นได้ข้าวจี่ร้อนร้อนจั่งซี้เพิ่นมาจ้ำ แซ่บเด้อค่ะ ลองเบิ่งเด้อ จ้ำซาดิน น้ำซาดิน กับขนมปังนะจ๊ะ ใส่ อ่า รสบักนาวสองกล่องนะคะ สอง สอง สองกระป๋อง อืม เอาล่ะ น้ำรสบักนาวจ้ะ ยำปลากระป๋อง นะคะนะ มีบักพริกนำจ้ะ มีบักพริกนำมื้อนะ มีบักพริกนำ ใส่นำกันไปเลย อันพวกนี้มีบักพริกบ่มีจ้ะบักพริก อืม มีแต่บักนาว นะคะเนาะ ตอนนี้เราก็จัดการคนนะคะ ใส่น้ำปูน้ำปลาเข้าไป ใส่น้ำปูน้ำปลาเข้าไปแล้วเราก็ใส่ข้าวคั่วแหน่น้อยหนึ่งจ้ะ มีในงาก็หว่านลงไปเนาะจ้ะ หมักตัวปลากับหอมไว้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวเราก็เอาบักพริก เออ เอาพริกป่นใส่น้อยหนึ่ง ข้าวคั่วใส่น้อยหนึ่ง บ่มักข้าวคั่วก็ใส่ในงานะคะ ใส่ในงา เดี๋ยว อ่า เก็บไว้น้อยหนึ่งก่อนนะคะเนาะ ให้มันเข้ากับน้ำ อ่า บักนาวกับ อ่า น้ำหอมนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่น้ำปลาเข้าไป ใส่น้ำปลา ใส่ในงา ใส่ข้าวคั่วนะจ๊ะ หาถ้ามาเบิ่งมาชิมนำกันเด้อจ้าเด้อ
Oui, c'est ça, en fait, c'est sont privatifs, mais euh, voilà, c'est euh, comme les balcons, euh, là, c'est comme les balcons dans le bâtiment, ça, voilà. Un peu des plantations. Oui, mais ça, c'est Oui, vraiment. Ouh, c'est un, c'est un pic local, ça.